เออพี่เมื่อวานงานเราทำอะไรกันบ้างนะพี่
ก็มีถ่ายโปรไฟล์ครับแล้วก็ ทั่วไปครับตัดรีวิวตัดอะไรไปเรื่อย
อืมเออเดี๋ยวช่วงนี้เราไม่ได้ออกกองนานแล้วนะไม่ได้ไปถ่ายข้างนอกเลย
เราไม่มีงานเซตออกกองเลยตอนนี้เรามีแต่ภาพนิ่ง
เออตั้งแต่ติดโลมาใหม่อะ
ใช่
ลูกค้ามาถ่ายรูปถ่ายแต่ในสตูช่วงนี้แต่มีงานหนึ่งไอ้นิวมันทำอยู่ เออไม่รู้มันไปถึงไหนอะเนี่ยงานที่ถ่ายลูกค้ามาแล้วก็
ใช่
นั่นแหละให้มันทำอยู่
เห็นมัน
ว่า
โอ้ยงานรีวิวแสงมันเป็นอะไรไม่รู้พี่ผมปรับไม่ได้อะมันแสงมันไม่เหมือนกันอ่ะ
interview ที่ถ่ายมาสองกล้องใช่ไหม
ใช่ที่ถ่ายล่าสุดเนี่ย
แล้วตั้ง white balance ดียังอ่ะ
ผมตั้งแล้วนะพี่
แล้วมันเป็นยังไงมัน
แสงมันไม่เท่ากันนะพี่วิดีโอแรกที่ผมถ่าย
กล้องสองตัวแสงไม่เท่ากันก็พูดถึงว่างานสองกล้องนี่เราก็ถ่ายกันมาเยอะละ
อ่าใช่พี่ที่
ใช่แต่เราก็เคยเจอที่มันแสงไม่เท่ากันสีไม่เหมือนกัน
อืม บางทีตั้งไฟล์ตรงกัน
ใช่
ตั้งทุกอย่างตรงกันหมดแล้ว กล้องรุ่นเดียวกันด้วย
ใช
พอเอามาตัดพอมา
่
sync แสงแม่งไม่ตรงกัน
อืมแสงไม่เหมือนกัน
แต่มันมีวิธีแก้อยู่
ทำไงพี่
นี่เดี๋ยวเชื่อว่าหลายๆคนอ่ะก็อาจจะเคยเจอปัญหานี้แต่เดี๋ยวพี่จะบอกวิธีแก้คลิกเดียว นิดเดียว
พี่เอา
ปัญหาเนี้ยนิดเดียวไปเดี๋ยวไปดูกัน
โอเค
จริงๆอ่ะเราสามารถที่จะ adjust ได้นิดหน่อยแต่ทีนี้เรื่องสีมันไม่ตรงกันใช่ไหมอ่าเนี่ย
ครับผม
ความอิ่มของสีมันคนละอย่างทีนี้เราเอาลองเอา Sony เป็น reference แล้วเราจะแก้ไขที่มุมกว้างเมื่อกี้อ่าทีนี้ฝั่งซ้ายที่นิวเห็นเนี่ยคือ reference เราจะใช้สีแบบนี้เลยโทนแบบนี้
ครับ
ให้นิวไปกดที่ color view and match อ่าตอนนี้เราจะแก้ที่ฟุตนี้นะ select ที่ฟุตมันเสร็จเรียบร้อยแล้ว comparison view ปุ่มเดียวเลย ปึ้ง
ปึ้ง
อ่าแล้วก็กดให้มันโชว์อีกทีหนึ่งเสร็จแล้วก็ apply match อ่ะโอเคทีนี้ก็ออกจาก compare view
ครับ
แล้วลอง play ดูก่อน ว่าตัดสลับแล้วเป็นยังไง อ่ะทีนี้สีอ่ะมันได้แล้วแต่เกตว่านิวลองเลื่อนขึ้นไปดูตอนนี้เขาทำสีให้แล้วมันลองคลิกดูซิว่าค่าสีมันเปลี่ยนหรือเปล่า อ่าเนี่ยเห็นไหมจะสังเกตว่าตัว
อ๋อเปลี่ยนแล้วพี่
color wheel ตรงเนี้ยเขาทำการปรับสีให้มันเข้ากับ reference แล้วแต่สิ่งที่ยังไม่แก้ไขคือแสงเพราะนั้นนิวต้องกลับไปดูที่แสงครับที่ basic correction นั่นแหละ
ครับ
ทีนี้นิวกลับมาดูก่อนมันจะมืดกว่านิดนึงอ่ะกลับไปที่ฟุตนี้ปุ๊บอ่ะลองปรับไฮไลท์ลดลงสัก สามสิบเปอร์เซ็นต์ อ่ะแค่นี้ก็เสร็จแล้วเราสามารถ adjust ได้นิดหน่อยแต่เมื่อกี้ที่สีมันไม่ตรงกันอ่ะเราสามารถใช้ตัวเมื่อกี้ได้นะครับก็คือ color wheel comparison match เมื่อกี้มันก็คือทำค่าสีของกล้องสองตัวที่เรา
ครับ
sync มาเนี่ยให้มันตรงกันเสร็จแล้วใน adjustment ตัวบนเนี่ยเราก็สามารถที่จะ adjust แสงได้นิดหน่อยเพื่อช่วยมันนะครับก็คือไฟล์ที่เราถ่ายมาเป็นไฟล์อะไร
เป็นไฟล์สองหนึ่งศูนย์ศูนย์ครับ เอช จี
เป็น เอส แอล จี เนาะอ่านี่ก็ใกล้เคียงแล้วทีนี้เราก็ดู
ครับ
detail ว่าเราเวลาเราจะปรับแก้เราจะแก้ที่ตัว adjustment เรียบร้อยแล้วไม่มีปัญหาแล้วเรื่องของถ่าย
โอเคพี่
sync สองกล้องแล้วก็สีไม่ตรงกันแสงไม่ตรงกัน นะครับ
ครับ
ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับ เพื่อนๆคนดูกล้องนี้กล้องนู้น
ครับ
โอเคแล้วเจอกันใหม่
แล้วเจอกันใหม่ครับ
กดไลค์กดแชร์
กดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับข้างล่างนะครับ ขอบคุณครับขอบคุณครับพี่เต้
ครับ